สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับรายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหน รายการที่จะพาให้คุณเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวสุดพิเศษ ที่มาพร้อมกับสีสันความเคลื่อนไหวในแวดวงสังคม ว่าใครที่กำลังอยู่ในกระแสค่ะสำหรับไฮไลท์ในวันนี้มีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ
The Royal เชียงใหม่กอล์ฟรีสอร์ทร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ จัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อวัน รวมค่าห้องพักพร้อมอาหารเช้า ค่าเล่นกอล์ฟ สิบแปด หลุมและค่าแคดดี้ ที่สนามกอล์ฟ The Royal เชียงใหม่คันทรีคลับ จองได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ห้า หก แปด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เริ่ม สิบ เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ The Royal เชียงใหม่กอล์ฟรีสอร์ท
อีซูซุอินไซต์น้ำมันถังเดียวเที่ยวสุดแหลมมาลายู
หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง กิโลเมตร คาราวานยาวสุดเท่าที่อีซูซุเคยจัดมา รถ อีซูซุ ดีแม็กซ์ ทั้ง แปด คัน ไปถึงจุดหมาย น้ำมันหนึ่งถังยังเหลือ
พิสูจน์แล้วประหยัดน้ำมันจริง
เคยลองคิดกันเล่นๆไหมคะว่าคนเรานั้นมีพลังที่จะเปลี่ยนโลกได้ค่ะ เพียงแค่ลองทำในสิ่งที่แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ และกล้าที่จะหลุดจากกรอบของคำว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ หรือเพียงแค่ลองเปลี่ยนนะคะ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับช่วง Exclusive ในวันนี้เราจะพาไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ ช่วง Exclusive สนับสนุนโดย เท่ลุยลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
บริษัทบัสโทจำกัด ผู้นำเข้าสุดยอดนาฬิกาแบรนด์เนมชื่อดัง โครุ่มและอัญมณีกาโด โดยมิสเตอร์ฟิลิปบัสโท และดรสร้อยเพชรเลสานนท์กรรมการผู้จัดการ บริษัทบัสโทจำกัด จัดงานมอบรางวัลกาโด Iconic Personality Award แก่หนุ่มสาวคนเก่ง ที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ที่สำคัญมีคุณธรรม เป็นที่ยอมรับ พร้อมเปิดตัวสร้อยคอจักรพรรดินีซีซี่ ผลงาน masterpiece ของช่างแกะสลักบรมครู ระดับโลกของชาวเยอรมัน เออร์วิน พาวลี่ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสตรีผู้สูงศักดิ์รูปโฉมงดงาม เป็นไอดอลของผู้หญิงในยุคนั้น
แรงบันดาลใจในการจัดงานเนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้กำลังใจค่ะคนที่ทำงานนะคะด้วยเอ่อเป็นเป็นคนที่มีไฟนะคะมีความคิดนะคะเป็นผู้นำในสังคมในรุ่นใหม่ๆขณะเดียวกันก็ต้องมีคุณธรรมในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่เราคิดว่าจะเป็นคนที่เป็นต้นแบบให้กับสังคมได้ทั้งในเรื่องของสังคมและในเรื่องของธุรกิจค่ะ
แล้วก็ต้องไม่คิดว่าอุปสรรคนั้นนะเป็นสิ่งที่จะทำให้บั่นทอนกำลังใจหรือทำให้เกิดความท้อแท้ แต่ใช้กำลังแล้วก็ ความ เข้มแข็งของตนเองในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นไป แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยให้ดีที่สุด แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยไว้เป็นพื้นฐานนะคะในการดำเนินชีวิตหรือว่าการทำงานในหน้าที่การงานต่อไปก็จะประสบความสำเร็จที่ดีที่สุดและก็ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ Cardo Personality Award นะคะก็ถือเป็นความภูมิใจและอย่างน้อยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรายิ่งต้องพัฒนาตัวเองคุณภาพของการทำงาน แล้วก็ทุกอย่างในการดำเนินชีวิตที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีต่อคนอื่นด้วยนะคะแล้วโดยเฉพาะงานสื่อสารมวลชนเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่ามีความรับผิดชอบในผลงาน ทุกผลงานที่ออกอากาศต้องทำด้วยความ มีสำนึกที่ดี แล้วก็มีจริยธรรม แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมและยังต้องสร้างสรรค์สังคมด้วยค่ะค่ะ
ก็ปรัชญาการใช้ชีวิตเนี่ยโดยหลักเนี่ยคือจริงๆพอตั้งแต่จบเราก็ช่วยที่บ้านทำงาน พอทำงานมากับธุรกิจครอบครัวเนี่ยก็คือเราก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของลูก แล้วก็ที่อีกอันหนึ่งที่เหรียญยึดถือมาเสมอที่คุณพ่อเนี่ยจะสอนเรียนมาตลอดก็คือว่าถ้าเราเนี่ยยอมก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวแล้วทำให้ทุกคนมีความสุขได้เนี่ยเราก็ยอมก้าวถอยหลังดีกว่า เพราะว่าจริงๆเนี่ยเอาชนะใครก็ไม่สำคัญเท่ากับเอาชนะตัวเองค่ะ
เมื่อได้ฟังแนวคิดของผู้รับรางวัลครบทุกท่าน ก็สามารถเรียกเสียงปรบมืออย่างกึกก้อง พร้อมกับ big surprise เปิดตัวสร้อยคอจักรพรรดินีซีซี่สร้อยคออความารีน หนึ่งเดียวในโลก โดยคุณโสรัตน์อมตยกุล ได้รับเกียรติเป็นตัวแทนไอคอนยุคใหม่ แสดงแบบเดินเฉิดฉายเปล่งประกายออร่าไปทั่วงาน เลอค่าทั้งผู้สวมใส่ และสุดยอดอัญมณีแห่งศิลป์พูดเลยว่าชวนตะลึงจริงๆ
สำหรับไฮไลท์ในวันนี้ก็คือสร้อยจักรพรรดินีซีซี่นะคะ ความพิเศษก็คือ Aquamarine ร้อยเกือบห้าสิบกะรัตนะคะ เป็นหนึ่งเดียวในโลก พร้อมกันนั้นนะคะ ก็เป็นอัญมณีที่หายากมีหนึ่งเดียวในโลก แต่ก็มีการแกะสลักนะคะ โดยเออร์วินพอลลี่ เป็นช่างฝีมือแกะสลักที่เก่งที่สุดในโลกตอนนี้นะคะ ผลงานของเขาเป็นที่จับจองของนักสะสมของผู้ที่รักในอัญมณีศิลป์ทั่วโลกค่ะ
อีซูซุอินไซต์น้ำมันถังเดียวเที่ยวสุดแหลมมาลยู
หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง กิโลเมตร คาราวานยาวสุดเท่าที่อีซูซุเคยจัดมา รถ อีซูซุ ดีแม็กซ์ ทั้ง แปด คัน ไปถึงจุดหมาย น้ำมันหนึ่งถังยังเหลือ
พิสูจน์แล้วประหยัดน้ำมันจริง
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบสุนทรียรสของการดื่มชาและกาแฟคงจะต้องถูกใจไม่น้อยค่ะ เพราะว่าคุณขิมทิพย์ลดาและคุณเล็กกรกนก จะพาเราไปสัมผัสกับบรรยากาศของงาน Afternoon Tea Party by Patio ซึ่งจะมี Afternoon Tea สุดพิเศษอะไรบ้างนั้น เราไปติดตามกันในช่วง In Trend ค่ะ ช่วง In Trend สนับสนุนโดย เท่ลุยลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
In Trend ประจำสัปดาห์นี้นะคะ เรามาในบรรยากาศสวยหวานและพิเศษมาก
ค่ะ อืม
ๆ เพราะว่าเรามางาน Tea Party ที่จัดขึ้นอย่าง Exclusive เลยนะคะ ที่ร้าน Patio ซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก
อืมค่ะและพิเศษยังไงก็คือว่าวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจาก master ด้านชาโดยโดยเฉพาะซึ่งเป็นชาแบรนด์ดังของโลกเลยซึ่งอันนี้คือแบรนด์ Ronenfield จากประเทศเยอรมันจะมาอ่าเสิร์ฟ tea ของเรานะคะแล้วก็ไม่ใช่ tea ของเราสิที่ร้านว่าเป็นอย่างไร
แล้วไม่แค่นั้นนะคะ ยังมี
ค่ะ
master ระดับโลกอีกเหมือนกันด้านกาแฟค่ะ มาจาก Café Riche ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ
ค่ะ
คุณไมเคิลแมคคาเล่
อืมค่ะ แค่ฟังแค่นี้เราก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ เพราะว่าบรรยากาศดูสวยงามมาก
เราก็ Exclusive จริงๆ เพราะว่ามีแขกนะคะ มีทั้งเอกอัครราชทูต เยอรมัน
ค่ะ แล้วก็ภริยาเอกอัครราชทูตประเทศอิตาลีประจำประเทศไทยมาร่วมในงานนี้ด้วย ซึ่งฟังแค่นี้แล้วก็รู้สึกว่างานนี้ Exclusive จริงๆเรียกว่า
ค่ะแล้วก็มีดอกไม้จัดอย่างสวยงามเลยคุณเล็กยังกับอยู่ในสวนดอกไม้
ค่ะ ดอกไฮเดรนเยียสวยงามมาก เรียกว่าแค่นี้ฟังแล้วก็ตื่นเต้นแล้ว เราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ไปด้วยกันเลยค่ะ
C'était pas des anges non plus, l'évangile ils l'avaient pas lu, mais ils s'aimaient toute voile dehors, toute voile dehors. Jean-Pierre, Paul et compagnie, c'était leur seule litanie.
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ เราก็ได้นั่งอยู่กับคุณพิมมาภานะคะ ไรวาเหตระกูลค่ะ brand manager ร้านพาติโอค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะบอกก่อนเลยว่าวันนี้งานสวยมาก
มาก แล้วยังชื่นชมกับทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งดอกไม้ก็สวยงามมาก
ใช่ และอาหารก็อร่อยมากค่ะ คุณแพน คุณแพนขออนุญาตเรียกคุณแพนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วอยากทราบว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยทางร้านก็จะมี high tea อย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะเสิร์ฟตั้งแต่วันที่ หก เป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ แล้วเมนูเนี่ยเราอยากทราบนิดนึงเมนูมีอะไรพิเศษพิเศษบ้างคะ
อยากจะให้แนะนำค่ะเพราะว่าดูน่าทานทุกอย่างเลยค่ะ
สีสันสวยงามมาก
ค่ะคือคือเราจะมีเซตเอ่อหลายเซตนะคะ ก็คือเซตแรกนี่ก็คือจะเป็น traditional set ซึ่งจะประกอบไปด้วยเอ่อเอ่อ
ค่ะ
traditional finger sandwich นะคะ แล้วก็จะมีสโคนแล้วก็มีขนม ส่วนอีกเซตหนึ่งก็จะเป็น patio signature set
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็จะมีเป็นเอ่อของทานเล่นเป็นคำๆที่เราอาจจะ create เองแล้วแต่ว่าอะไรตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีของใหม่อะไรมาเราอยากจะใส่เข้าไปอะค่ะ
แล้วที่ดิฉันติดใจเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
คุณเล็ก เพราะว่าเมื่อกี้ได้แอบชิมค่ะ มีแบบว่า egg Benedict
ค่ะ ที่ทำมาจากไข่นกกระทาใช่ไหมคะที่เรากำลังตื่นเต้นกันอ่า
ค่ะน่ารักมาก ๆเป็นชิ้นเล็ก ๆ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตคุณพิมาภานะคะ ไปคุยกับ master เรื่องกาแฟและ ชา
และชา
Quand il me
กัน
ค่ะ นี่ เป็นไฮไลท์ของงานวันนี้เลย
prend dans ses
ไปดูกันค่ะ
et me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est en
ค่ะ คุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณไมเคิลแมคคาเล่ค่ะ master ระดับโลกเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกาแฟค่ะ Good afternoon, sir.
Good afternoon.
Good afternoon.
Hi, thank you.
Yeah, it's been really nice around here today. Is it um, the first time the Cafe Richard here in Thailand?
Yes. Uh, yes, we've uh, very new here the last two years, and uh, first time here also in this wonderful place, uh, Patio,
Yeah.
อ่าฮะ
uh, where we're doing a lovely event uh, with coffee tastings.
Very nice. So this is your second time in Bangkok.
It's my second time in Bangkok, and I hope to come back uh, quite often and uh, enjoy this wonderful city.
Yeah, and um, as you are here, we got the opportunity to talk to you today. It's great, like, you know, all of us would love to know more about the coffee.
Okay, uh, Cafe Richard is um, a family-run business, um, sort of like Patio, where it's a quality-driven uh,
Uh-huh.
uh, products. Uh, this is what we're looking for, family-run business since uh, eighteen ninety-two.
Wow, that's a very long time. Yeah.
Mm.
Yeah, and we, uh, we specialize in uh, one hundred percent Arabicas and exclusive blends and into the coffee hotel restaurant business. So this is where we're really into the, to selling to professionals the most
Mm-hmm.
Right.
quality coffee and to promote uh, how to make the best coffee.
Yeah, I didn't have a chance to try your amazing coffee. It was, yeah.
That, really? Well, right after we talk, talk, I'll fix you a perfect cup of coffee.
Oh, great. <laughs>
And uh, since you're in the coffee business, it's also a barista that uh, it's a very big thing. And I, we heard that you're also in the World Barista Championship. Can you tell us a little bit like what's it like to be in the judge and also the other competitors?
It's actually amazing to, uh, I'm an international judge uh, for the World Barista Competition, and it permits me to go uh, to many, many different countries and see the different styles and the different talents of all these baristas, and also how big uh, the barista world is coming.
Mm.
It's, it's becoming really big and really important. So uh, Cafe Richard has been very, very involved, uh, especially in France, and myself on an international level.
Uh-huh.
And I think uh, baristas are bringing the quality up uh, for everybody so that we can all enjoy the coffee that we love, per- perfectly prepared.
Mm.
Mm, very nice.
Yeah.
And also you also teaching the institution called Latte World, right?
Yeah. Yeah, we have, it's actually called Académie du Café,
Oh,
Oh,
which means the
Academy du
wow.
Coffee Academy in French.
Café. Ah.
Mm.
And it's a really wonderful facility uh, in Paris.
Mm-hmm.
And we invite people to come in, our customers mainly, but also we're, it's so popular now we have people calling to, to do latte art, where you pour the milk and make flowers and, and hearts uh, in the foam.
Perhaps next time ask me
Yeah, yeah, we were like, you know, coffee are like coffee lovers actually.
Oh, I would love that. Absolutely, absolutely.
<laughs> One of the um, sort of highlights that we would love to know about today as well is um, the World Barista Championship. How do you judge what the, um, you know,
what are the rules?
Yeah, um, well, actually, to be an international judge, you have to follow um, a, a certification process at a world level.
mm,
It's uh, renewed every two years. You have to redo it because the rules do change. Um, and basically what we're going to do, how do we judge the competitor? It's on sensory skills, of course.
Uh-huh.
right.
Uh, so you have to be very good uh, uh, taste capacity uh, with the nose. Uh, there's also technical judges who are gonna judge all of the
And a lot of experience.
gestures. Yeah, and you have to have a lot of experience.
Mm.
Uh, the barista is gonna present espresso, cappuccino, and a signature beverage, which they will invent.
Mm-hmm.
Uh, and basically, we're gonna judge the way he talks about it, the way he knows about coffee, uh, and of course, the visual and the taste and the whole, uh, global presentation if we feel that this person can be a coffee ambassador for the
Mm.
Ah,
world.
right.
And Just this afternoon, I was over at the show here in Bangkok, and they're having the Thailand
Mm-hmm. Mm-hmm.
uh, barista competition. So that one person from there will represent Thailand uh, in the next World Championship, which will be in Italy.
Wow. Wow.
Yeah.
That is
Amazing.
key.
And uh, I have to make you all some coffee now, right?
Oh, looking forward to have one.
Definitely.
We have to thank you very much for today, and we would love to try your coffee from you.
Oh, of course. Okay.
Yep.
I've prepared for you
ว้าว คืออะไรเอ่ย
a lovely latte art, and you can see it's a lovely heart
อุ้ย thank you very
Wow.
m- made with an Ethiopian
much เป็นรูปหัวใจด้วยนะคะ อืม
Ethiopian mocha
อืมค่ะ
Sidamo coffee, very light, flowery, feminine coffee.
อืม
Wow.
ทำมาจากเมล็ดเอธิโอเปียนนะคะ แล้วก็เป็นรูปหัวใจตรงกลางด้วยเขาบอ กว่า
This I have a Blue Mountain from Jamaica,
เหมาะกัน
Oh, thank you.
with a little bit of Americano style to lighten it up because you like a lighter coffee.
Right. Okay.
Yes.
Yeah, that's great. Thank you very, very much.
And I'll join you with another Sumatran coffee.
All right.
Cheers.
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 Thank you.
C'était pas des anges non plus, l'évangile.
Mm, very nice.
Mm.
Mm,
อืมหอม
yeah. หอมมาก
Smells so good. The beans are like perfect. Ethiopian อร่อยมาก ๆ ค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
Pierre, Paul et compagnie, c'était leur seule
Right, and um, we have to thank you very much for today, and it's been a pleasure meeting you here.
Thank you. It's been a real pleasure coming.
Thank you.
Thank you.
Uh, thank you ค่ะ งั้นเราก็ต้องขอลากันไปชิมกาแฟก่อนนะคะ คุณผู้ชมพบกันครั้งหน้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดอะรอยัลเชียงใหม่กอล์ฟรีสอร์ทร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ จัดโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อวัน รวมค่าห้องพักพร้อมอาหารเช้า ค่าเล่นกอล์ฟ สิบแปด หลุมและค่าแคดดี้ ที่สนามกอล์ฟ เดอะรอยัลเชียงใหม่คันทรีคลับ จองได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ห้า หก แปด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เริ่ม สิบ เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เดอะรอยัลเชียงใหม่กอล์ฟรีสอร์ท
ไม่ว่าคุณจะทำงานในสายอาชีพอะไรนะคะ สมองในส่วนของความคิดสร้างสรรค์ มักจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การทำงานนั้นไหลลื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นจึงควรหมั่นบริหารสมองซีกขวาอยู่เสมอนะคะ เพราะจินตนาการเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวสารกันเลยค่ะ ในช่วง Society ค่ะ
ช่วง Society
สนับสนุนโดย เท่ลุยลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จไปทรงเปิดงาน สานสายใยเพื่อผลิตภัณฑ์สายใจไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จัดโดยมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ณ ศูนย์การค้าเพนนินซูล่าพลาซ่า ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติมาร่วมช้อปปิ้งกันอย่างคับคั่ง อาทิหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคล พลอากาศเอกกำธรสินธวานนท์ ท่านผู้หญิงวิลาวันวีลานุวัฒน์ ท่านผู้หญิงสุมาลีจาติกวณิช ท่านผู้หญิงวิวันเศรษฐบุตร คุณหญิงโรสบริบาลบุริพันธ์ คุณหญิงทิพาวดีเมฆสวรรค์ คุณหญิงสุพรวิจิตรานุช คุณหญิงสุภาวุฒิสิริ และศินีเทียนประสิทธิ์ ความพิเศษของปีนี้ มูลนิธิสายใจไทย ได้จัดทำผ้าไหมทอพระบรมสาธิสลักษณ์คู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ใส่กรอบรูปสวยงาม จำหน่ายในราคากรอบรูปละ ห้าพัน บาท นอกจากนี้ยังจำหน่ายผลิตภัณฑ์ลายฝีพระหัตถ์พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมทั้งผลงานของสมาชิกสายใจไทย ที่เข้าฝึกอบรมจากสายพัฒนาอาชีพ มูลนิธิสายใจไทย ประกอบด้วย เครื่องหนัง เครื่องแก้ว เครื่องไม้ กระเป๋า ผ้าพันคอ ผ้าไหมตัดเสื้อลวดลายงดงาม คุณภาพดี ในราคาย่อมเยา ผักปลอดสารพิษ และข้าวหอมนิลอินทรีย์ และผลิตภัณฑ์เกษตร จากหมู่บ้านสายใจไทย จังหวัดสุโขทัย พร้อมกันนี้ยังมีการสาธิตวิธีวาดภาพบนผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้ผู้สนใจได้ชมอีกด้วย โดยรายได้จากการจำหน่ายสินค้าในครั้งนี้ จะนำเข้าสมทบทุน มูลนิธิสายใจไทย เพื่อสงเคราะห์สมาชิกสายใจไทย ผู้ทุพพลภาพจากการต่อสู้ เพื่อพิทักษ์ความมั่นคงของประเทศชาติและครอบครัว งานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิด ครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ป้าใหญ่ พัฒนาศิลาอ่อน แห่ง เอส แอนด์ พี ประธานกรรมการบริหารบริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate จำกัดมหาชน พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว นำโดยสามี อมรเรศศิลาอ่อน พร้อมลูกชายทั้งสามคน และสะใภ้ วิทูล และพิมพิสาศิลาอ่อน กำธร และมณีสุดาศิลาอ่อน พรวิทย์และปณิษฐาศิลาอ่อน และหลานๆทั้งแปดคน ท่ามกลางความยินดี และคำอวยพรจากแขกคนสำคัญ และเพื่อนๆ อาทิ หม่อมราชวงศ์เทพกมล และคุณหญิงขวัญตาเทวกุล ดอกเตอร์สุเมธและคุณหญิงจินตนาตันติเวชกุล หม่อมบงกฎปริยายุคน ยุพาและโพธิพงษ์ล่ำซำ ดอกเตอร์สุวิทย์และคุณหญิงทรงสุดายอดมณี คุณหญิงณัฐิกาและสนั่นอังอุบลกุล ทยอยมาร่วมงานกันอย่างอบอุ่นเป็นกันเอง ณ เอส แอนด์ พี Hall สุขุมวิท ยี่สิบหก เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน โดยป้าใหญ่ยังได้เชิญชวนผู้ที่มาร่วมฉลองวันเกิด ให้ร่วมกันทำบุญ บริจาคสมทบทุนมูลนิธิมหิดล แทนของขวัญที่จะนำมามอบให้และในโอกาสนี้นับเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ที่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาให้ผู้แทนพระองค์นำดอกไม้มามอบให้ แก่เจ้าของวันเกิด พัฒธาศิลาอ่อน ยังความสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ฉลองวันเกิด เจ็ดสิบสอง ปี ผู้นิยมเพชรนินจินดา ประดับร่างกายชุดสวย จรินสุมานนท์ ซึ่งถือว่าอายุนั้นเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ สำหรับสาวสังคมคนนี้ แม้จะมีอายุครบ เจ็ดสิบสอง ปีแล้ว แต่ก็ยังแข็งแรงหุ่นเป๊ะ ราวกับสาวๆแรกรุ่นเลยทีเดียว งานนี้สามี วิทัยสุมานนท์ พร้อมลูกๆ ทศพลและวราพรสุมานนท์ สุพิญญาและพีรวิทย์สุวรรณประเทศพร้อมรวิทย์และกิติพงศ์สุมานนท์ วรพักษ์สุมานนท์ มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน เพื่ออวยพรวันเกิดกันอย่างอบอุ่น ณ ห้องบอลรูม โรงแรมเวสทินแกรนด์สุขุมวิท เมื่อค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ท่ามกลางเพื่อนสนิทมิตรสหาย ต่างแต่งองค์ทรงเครื่องแบบอลังการ ประโคมเครื่องเพชรสุดหรู สะท้อนแสงแฟลชและยิบระยับไปทั่วทั้งงาน ก่อนจะเข้าสู่ช่วงไฮไลท์ ซึ่งเจ้าของวันเกิดก็ได้เปิดฟลอร์เต้นรำ ด้วยลีลาอ่อนช้อยสวยงาม จากนั้นเพื่อนๆ ก็ออกมาร่วมเต้นรำกันอย่างสนุกสนานครื้นเครง นายสัตวแพทย์นพกิจจันทิก ผู้อำนวยการบริหารจัดงานเปิดตัว พี อาร์ เอส Center ศูนย์กายภาพและผิวหนังสำหรับสัตว์เลี้ยง อีกทางเลือกใหม่ของการรักษาสัตว์เลี้ยงเฉพาะทาง ที่มุ่งเน้นการให้บริการเฉพาะด้าน โดยเฉพาะสัตว์ที่มีปัญหา โรคกระดูกและข้อ และสัตว์ป่วยที่มีปัญหาด้านการบาดเจ็บของกระดูกสันหลัง ที่ยังไม่มีความจำเป็นต้องผ่าตัดแก้ไข รวมทั้งในรายที่เจ้าของต้องการเสริมสร้างสุขภาพ และความแข็งแรงให้กับสัตว์เลี้ยง โดยวิธีการออกกำลังกายและลดน้ำหนัก รวมไปถึงสปาสำหรับสัตว์เลี้ยง โดยในวันเปิดศูนย์นั้น มีแขกผู้ใหญ่ที่นับถือ และเพื่อนสนิทมาร่วมงาน อาทิ กวีอังสวานนท์ ธวัชชัยและธีรพัฒน์สัจกุล พานิชพูลสิริวงศ์ พลโทหญิงภูลพิโลมลิปตพัลลภ และคุณพ่อคุณแม่ กล้านรงค์และพันธิพาจันทิกมาร่วมให้กำลังใจด้วย ณ ศูนย์กายภาพและผิวหนังสำหรับสัตว์เลี้ยง พี อาร์ เอส Center บริเวณลานจอดรถ ด้านหลัง Golden Place พระรามเก้า
ไม่ว่ากระแสของโลกจะหมุนเปลี่ยนไปในทิศทางใดนะคะ ความงดงามของธรรมชาติยังคงสร้างความสดชื่นให้กับมนุษย์อยู่เสมอค่ะ อย่าลืมดูแลใส่ใจธรรมชาติกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการและคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิง แฟชั่น งานสังคมและไลฟ์สไตล์ ในรายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ